ผมกับแฟนนะครับ สนใจในการเรื่องสวิงกิ้ง
ครับ
ครับ
ครับแล้วก็ต่อมาแล้ว เขาก็ยังไม่กล้าลองอะไรเงี้ยแล้วมาพักหลังอ่ะ ผมได้พาเขาได้ออกรอบกับชายเดี่ยว
ครับ
ค่ะ
ถ้าเขาพูดมาว่า ถ้าใครได้กับเขาคนนั้นก็จะเป็นผัวเขาทุกคน
อ๋อ
แล้วทุกวันนี้ก็เขาก็คบกับผู้ชายหลายๆคนอะไรเงี้ยครับเพราะว่า
อืม
เหมือนกับเขาว่า
ครับ
เขาชอบไปแล้วอะไรเงี้ยทำยังไง
ครับ
คือเขาติดใจอีกฝ่ายหนึ่ง
ใช่ครับ
ครับผมถามคุณพรนิดนึงนะครับสวิงกิ้งเนี่ยหมายถึงว่าแลกคู่หรือว่าเป็นผู้ชายอีกคนหนึ่งเข้ามาร่วมกิจกรรมด้วยครับ
เป็นผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาครับ
ก็คือเป็นลักษณะว่า3คนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับแล้วตอนแรกๆเนี่ยคุณพรรู้สึกยังไงครับกับการที่ว่าเพศสัมพันธ์ระหว่างชาย2กับหญิง1
ผมก็คิดว่ามันเป็นแค่เรื่อง หาความสุขใส่ตัวคือว่าเรื่องแปลกๆคือว่า ช่วยเติมรสชาติในการ
ครับ แล้วตอนแรกเนี่ยคุณพรเนี่ยรู้สึกไงครับเวลาที่เห็นผู้ชายคนอื่นมีเซ็กกับภรรยาของเราเอง
นอนอะไรการมีเซ็ก ก็ มี ก็สนุกนะครับ
แล้วปัจจุบันนี้เกิดอะไรขึ้นครับ
ก็ปัจจุบันก็คือว่าแฟนเขาไม่ยอมเลิก
อืม
นี่คือสิ่งที่ทำให้คุณพรเป็นทุกข์อยู่ตอนนี้
ใช่ครับผมเข้าโรงพยาบาลมาแล้วรอบนึงเลยผมเครียดตรงนี้ครับนอนห้อง ICU 3 วัน
อืม
แล้วคุยกันว่ายังไงบ้างครับ
ว่าแอบ ขอให้เขาเลิกอะไรเงี้ยเพราะถ้าที่จะเป็นจริงจังแบบนี้มันไม่ได้เพราะเราก็มีครอบครัวมีลูกแล้วอะไรเงี้ยถ้าลูกถามมาเราจะทำยังไง
ครับ แต่ว่าคุณเองก็ยังพึงพอใจกับการมีเพศสัมพันธ์กับภรรยาคนนี้อยู่
ครับ
ยังรักอยู่
คุณพรไม่ได้คิดว่าจะไปนอกใจหรือว่าไปมีผู้หญิงคนอื่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ที่ว่าไม่เลิกเนี่ยตอนนี้มีกิจกรรมแบบ3คนอยู่หรือว่าเขาแอบไปมีอะไรกัน2คนครับ
อ๋อก็แอบไปมีอะไรกันสองคน
ซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องที่คุณพรรับไม่ได้
ใช่ครับ
คนจะเข้าใจว่าคำว่าสวิงกิ้งเนี่ยหมายความว่าเป็นเรื่องของการแลกคู่
อืม
เหมือนมี4คนเหมือนมีเป็นคู่ๆอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าคะ
คือสามีภรรยาคู่หนึ่งแล้วก็สามีภรรยาอีกคู่หนึ่งแล้วก็มาแลกเปลี่ยน
ค่ะ
สลับแฟนกัน
คู่กันจริงๆตรงนี้เขาเรียกว่า
อืม
mate swapping
ค่ะ
อ่าแลกคู่
คือแลกคู่ชู้ชื่นแต่จริงๆแล้วเนี่ยคำว่าสวิงกิ้งเนี่ยมันรวมอื่นๆอีก
ค่ะ
2-3 อย่างก็คือเรื่องของ3คนอลเวง
ค่ะ
ครับ
ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า threesome
ค่ะ
ก็คือเป็นหญิง2ชาย1หรืออาจจะเป็นหญิง1
อ่า
1 ชาย2
ชาย
ครับ
2 คือมีบุคคลที่3มาร่วมกิจกรรมด้วยและอีกฝ่ายหนึ่งก็นั่งดูมันก็จะตื่นเต้นเร้าใจ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
แต่ถ้า4คนขึ้นไปอันนี้ถือว่าเป็นเซ็กหมู่
ครับ
นะแต่ถ้า100คนขึ้นไปอันนี้เซ็กม็อบ
อ๋อค่ะ
โอ้
นะอันนี้อาจจะต้องมีการสลายม็อบเกิดขึ้นนะครับ
โอ้โฮเป็นหมอบ โอ้โฮ
คุณหมอนี่รู้ละเอียดจังเลยนะครับเรื่องเซ็กหมู่สวิงกิ้งเนี่ยโอ้โหผมนับถือครับ
คุณหมอคะ
ผมฟังคุณภูมิเขามาเล่าอีกทีหนึ่งนะฮะ
ลาแล้วครับ
อ๋อ
ทุกคนที่เวลาจะเข้ากลุ่มสวิงกิ้งคุณจะต้องรู้ว่าสมมติโอเคมันเหมือนกับการกินยา
ค่ะ
ยาตัวนี้ทำให้เราตื่นเต้นเร้าใจมากขึ้นกับการที่เรามีกันหลายๆคนแต่ยาพวกนี้มันมี side effect ก็คือฤทธิ์ข้างเคียงหนึ่งอาจจะไม่ได้นอกใจไปเลยแต่บางคนระแวงเริ่ม
ค่ะ
ครับ
ระแวงแล้วว่าเฮ้ยเขาจะติดใจคนนั้นหรือเปล่าฝีมือเราจะเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
มันจะเริ่มระแวงอันที่สองก็คือนอกใจกันเลยก็เกิดภาวะเรื่องของความหึงหวง
อืม
ครับ
ค่ะ
นะครับอันที่3ที่สำคัญมากในเรื่องทางกายเรื่องของการติดเชื้อนะครับโอกาสของการติดเชื้อ
เออ
HIV จะมีเยอะมากคุยกันว่าจะหาทางออกยังไงครับ
อะไรครับ
ผมก็พยายามให้เขาเลิกติดต่ออะไรเงี้ย
ถ้าเขาไม่เลิกล่ะครับคุณพรคิด
อืม
เขาไม่เลิก
ว่าจะเลิกกับภรรยาไหมครับ
ก็ผมไม่อยากให้ครอบครัวมีปัญหาเรื่องทางพ่อแม่ แยกทางกันนะครับผมก็เลยต้องยอมทุกอย่าง
ผมคิดว่าอย่างน้อยเนี่ยประคับประคองชีวิตคู่ในเรื่องของความสัมพันธ์ในฐานะที่คุณพรเองก็ยังเป็นพ่อ
ค่ะ
แล้วก็ภรรยาก็ยังเป็นแม่ของลูกทั้งสองคนอยู่แต่ในเรื่องของความสัมพันธ์ในชีวิตคู่เนี่ยต้องดูแล้วว่าเฮ้ยในเรื่องของแนวนอนเนี่ยเขาไม่ได้มีแค่เราคนเดียวก็ไปมีคนอื่นทำให้เรา
เป็นแม่
ค่ะ
ทุกข์ทรมานใจไอ้ตรงเนี้ยเรื่องตรงเนี้ยผมคิดว่าจะต้องใช้ระยะเวลาสักหน่อยหนึ่ง
อืม
เพราะว่าตอนนี้มันเป็นเรื่องของความทุกข์อย่างเรื้อรัง
อืม
เขาก็บอกกับผมนะครับว่าเขาไม่ได้คิดอะไรแต่เขาว่าแค่สนุกเขารักผมคนเดียวอะไรเงี้ยเขาพูดผมเนี่ยแต่เขา
ครับ คือผมคิดว่าพันธสัญญาว่าเราเป็นสามีภรรยากันเนี่ยเขาก็ยังถือว่าคุณเป็นสามีเขาอยู่หรอครับแต่ตรงนั้นน่ะก็คือส่วนที่มันนอกเหนือจากตรงนั้นน่ะ
สนุกเร้าใจ
ค่ะ
นะครับเป็นความตื่นเต้น
เล่นเล่นไป
อืม
แต่ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยยอมรับไม่ได้ว่าไปมีอะไรกัน2 ต่อ 2ก็ขอให้เป็น3คนเหมือนเดิม
ครับ
อย่างนี้ยอมรับได้ไหมครับ
น่าจะได้ครับเพราะเขามีอะไร
ต้องลองดู
อยู่
ครับ
อยู่กับเรา
เพราะจริงๆแล้วเราก็เป็นคนที่ดึงเขาเข้ามาในวงจรนี้ก่อนใช่ไหม
ครับนะไม่มีทางออกที่ทำให้ทุกคน
ครับ
happy ทุกฝ่ายนะฮะอันนี้ไม่มี win-win ครับมันจะต้องมีฝ่ายที่จะต้องทำใจ
ค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ที่ ครับ